เบิ่งครับ
ตกใจมันจะไข่ไงครับตรงเนี้ยพี่อันนี้ยังคักครับ
เห็ดด้วยครับวันนี้
ตรงนี้ ไข่แบบใหญ่เลยครับ
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ โอ้ ลางกระเมียนครับ โอ้นี่นี่นี่ครับนี่ สาม
สังเกตมั้งครับ ดินแตกมาเป็นคลองคลองแม่นด้วยครับ แม่นเบิดครับนี่ดอกนี่ แม่นครับฮอดพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ มาพอกันอีกแล้วครับกับบักกอบกอบตากล้องช่องmadamkobครับ มือนี้มาหาเห็ดกับไอ้ตองแหลงคือเก่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนบนเขาแล้วครับ ไอ้เพิ่นก็หาอยู่รอบๆนี่แหละครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าไอ้เพิ่นได้บ่ครับ
เห็นอีกแล้วครับ ประมาณประมาณกำหนึ่งครับหาหกดอกครับมองเดียว ได้เลยครับ เคลียร์น้ำหมองเก่าครับผม เห็นดอกไปสามไข่ครับ ตืมกันครับ
นี่ครับมาเบิ่งครับ อืม อืมแตก
ตาดีตัวนี้
นี่ครับ ไอ้ว่าหมองไฟใหม่เด้ผมมันย่างหากันนะ
อืม
นี่เกาหน่อยมัน นี่ครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ
สองไข่บ่ใจข้างพี่เด็กบ่มีหยังบ่ทางนี้
นี่ครับ นั่นครับให้ดูครับ อืม
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว ทางพี่ครับ โอ้ ได้สองไข่ครับ ไปครับหาอีกครับ
เห็นอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้ สี่หาดอกครับมองนี้ ตื่มกันครับ จังสี่แหละครับถามว่าพอหมองคอนเพิ่นออกเนาะตรงนี้ครับ มันจะยังอ่อนๆอยู่ไป อยู่ให้กำลังใจน้ำกันเด้อครับย่างอีกครับ ไข่หนึ่งครับ กลับขึ้นมาเทิงพี่ครับ นี่ครับ กำลังเกิดครับ เอาเลยน้อยๆนี่ พอดีครับยำแตกเปาะเลยเลย ยำเทื่อละ พอดียำเทื่อละซ้อนครับ เบิดแล้วครับ
ครับ เบิ่งครับอ้ายเพิ่นกำลังเคลียร์ครับตอนนี้ เคลียร์หาไปเรื่อยเลยครับเพิ่นเห็นเป็นจุ่มบางทีครับจึงสิให้ผมไปอัน ถ่ายให้เนาะไปเป็นตากล้องให้ ตอนนี้ผมก็นั่งรอครับห้างเที่ยวแบบเพิ่นก็หารอบๆรอบๆอ้อมๆนี่แหละครับ
นี่ว่าแม่เห็นเลย
แล้วพักกินเขานี่นะเพิ่นเห็นแล้วครับ
เห็นเลยนี่ มามามาเห็นแล้วนี่
ครับครับไป ถ่ายเพิ่นครับ
ไปพี่ข้ามพี่ ขึ้นมาพี่ครับ พี่ครับพี่ครับ เหลือครับเหลือเพิ่นพอเห็นครับอันนี้ ไปเติมกันอีกแล้วครับ เห็นครับ นี่มึงนะไข่บางไงนี่ แต่มีไข่เดียวครับ
มีแต่หน่วยเต็มๆหน่อยเนาะ
แม่นอันนี้หน่วยเต็มเลยครับ
เราบ่ได้ลงมาเคลียร์เนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นเคี่ยวอีกก่อนครับ เดี๋ยวครับ สองดอกครับมองนี้
นี่มองแล้ว เห็นแล้วครับ
เดี๋ยวครับ
อืม
คือโดดหนียังสั่น
เอา
ดอกหนึ่งครับ
ลูกโดดหน่อย มีลูกเดียวขลอเลย ไม่บ่
เห็นไหม
เป้า ครับ
นะครับ
โอ้ โอ้เชียร์
อยู่ใต้ใบไม้เนาะ
เชียร์ไปไม่หานี่มันฟงออกมาเลย
แม่นแม่นอยู่ใต้ใบไม้ตรงนี้
โอ้หุ่นที่หุ่นอีกไรครับ
แม่นครับ
ครับเดี๋ยวขอขออนุญาตตั้งกล้องนะครับบัดนี้
เกิดตะมองใบไม้ถมใบบางยานี่ครับ กรอบบางใหญ่เลยเลยครับ เสียตาได้เลยครับ มองเดียวครับ ตืมกันบักหลายหนึ่ง <laughs> ไปยังก็เรื่องกดไทยผมอย่างนี้
เนียนครับ
ข้าจะดีใจแต่กล้องข้าจะดีใจแห้งสิ
เห็นเห็นเห็ดหลายนะครับ
ใครได้ขันขันกล้องรักนี่บ่ได้นี่
<laughs>
<laughs> ขันกล้องรักลืมทายบ่ได้นี่
ครับ
อ่ะหาอีกครับมื้อนี้รู้สึกว่าสิได้ไลฟ์ได้ไลฟ์ก็ซุมืออยู่ครับ ไป
นะครับ
ใส่เบิ่ง
เบิ่งครับ ผลงาน นี่ หลายเลยครับสีเครื่องตาแล้ว มาครับ หาอีกครับ บัดนี้ยางซุ่มเด้อครับบัดนี้ ไอ้เพิ่นอันนี้คือหมองเคยได้ครับมาเอาหมองเคยได้เนาะ บัดนี้ย่างสีสีย่างซุ่มครับบัดนี้ ไปไปนำกันเลยครับ
เคลียร์ออกครับ
ดอกบักใหญ่เลยไอ้เบิ่งให้ดิ
นี่มันสองดอกบ่
เปิดไปให้เบิ่งตัวให้
อย่าเฝ้าเปิด
บ่
<laughs> นี่เด้นี่เด้ ว้าว
เนี่ย
ตัวตะกันทีเด้ดอกหนึ่ง
โอ้โหใหญ่อยู่เด้นี่
นี่ สองครับนี่ครับก็ออกแล้วครับ อากาศเริ่มร้อนเด้อครับให้กำลังใจกันเด้อครับ นี่ครับ สังเกตซอยนะครับเริ่มไม่ค่อยเห็นเลยครับแดดออกเลย ดอกนึงครับ ไม่มีบ่ข้างใน โอ้นี่ดีครับ ดีครับ ว้าวครับ ว้าวครับเห็นอีกแล้วครับ นี่ โอ้เต็มกำเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เต็มกำเลยครับมองเดียวครับ นี่ครับปาดอีกแล้วครับนี่ตรงนี้ครับ
นี่ครับ จุ่มที่สองที่มาเห็นเนาะ ครับ มือนี่
จุ่มที่สองครับสองหม่อง เห็นเห็ดเพาะสองหม่องครับวันนี้แต่ว่าคือว่าต้อง เห็นอีกเยอะครับเป็นสัญญาณที่ดีแล้ว มื้อนี้มันเริ่มไข่ใหญ่แล้วสิไหมครับ เริ่มถือว่าได้หลายครับ
เช็คคลิปครับเออเช็คคลิป
เช็คกันครับ ถ้าบ่ได้ก็จมอย่างเดียวครับตอนนี้
นี่ครับ
ตากล้องเลย ต้องจมให้ตากล้องแล้วครับเพราะว่าเห็ดเกิดแล้วต้อง
แม่นครับ
เฝ้า เฝ้าบอกให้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 ถ่ายได้ ดีๆจังซี่นะ
ห้ามพลาดแล้วต้องห้ามพลาดแล้ว
แม่นครับพลาดบ่ได้แล้วครับเพราะว่าเห็ดเห็ดเริ่มเกิดแล้วครับ
อืม คือต้องรวดเร็วนะครับเพราะว่าไผๆก็มาหาเนาะ
แม่นได้ได้ได้ ไข่บักใหญ่เลยครับ สามดอกครับตืมกันครับ
นี่ครับ
เก็บมึงดูตากล้องนะ
อุ้ย เก็บ เดี๋ยวนี้เก็บดิ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ โอ้ ล่างกับเมียนครับ อืม เห็นครับ
คือบ่เป็นตะมันบ่
โอ้ ลายดีครับพี่ตะมันครับฟึง
คือตอนมาแรกๆบ่
โอ้ช่วงนั้น ปั่นนี่แบบเขาหาบักลายเนาะ
ตอนนี้ออกหลาย
แบบเมียนในช่วงนี้ออกหลายครับบักลายเลยแบบ หันมานี่คือต้องฟาวเก็บคนก็เริ่มหลายแล้วครับอีปานแบบคนก็เคลียร์หลายครับ
แม่นครับ แต่ก็ยังอยู่ดิ
อืม
ไข่ใหญ่อยู่ดิ
นี่ครับ นี่เลย
นี่ครับ ยังเหลืออยู่ครับ
นี่ เหลือจากเขาแล้วนะครับวันนี้ เขาเคลียร์ไปหลายน้อยเนาะ
หาหมอง
อันนี้ดอกยังไง
เดี๋ยว เอ้
เห็นไหม
โอ้
เออ
เดี๋ยวเพิ่นเคลียร์บ่พอครับ ไป
ครับหาอีกครับ
หาอีกครับ ลีลาบ่ทางการเนี่ยนะครับ
ครับ เห็นแล้วบักหลายบักเอียบเลยครับ
นี่ครับ
ที่ใต้นี่ ใต้ขอนใหม่นี่ครับ
เพิ่นบ่ได้เคลียร์ครับ
หาเห็ดเพาะนี่หาน้ำอันพวก ขอนใหม่เนาะ
แม่นครับ
สูตรไอ้เพิ่นครับ บัดได้ก็ย่างตรงใส่แต่หมอขอนใหม่เลย นะครับ ถ่ายให้เพิ่นก่อนครับไปนี่
อืม
อืม
อืม ครับ อยู่ใต้ขอนครับ แต่ดอกอ่อนๆครับ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง นี่ไหม
มาเบิ่งครับ
อันนี้ อันนี้พ่นแล้วครับ นี่อันนี้พ่นแล้วโซ่แต่ซ้ำนี่ครับยังมาเบิดมาเบิ่งนี่นี่นี่ นี่ สังเกตเบิ่งครับ ดินแตกมาเป็นคลองคลองแม่นด้วยครับ
อืม
แม่นเบิดครับนี่ดอกนี่ แม่นครับฮอดพี่ครับ โซ่ตานี่ครับแต่ว่าในดินเดียวสิ
ขาเบิ่งในช่อง
ถาเบิ่งในช่องmadamkobครับนี่เป็นไง
ครับผมถาเบิ่งเลยครับเดี๋ยวไปตั้งกล้องกันครับ
จุ่มเดียวครับ จุ่มดินแตกมองเดียวครับ สะออนบ่ครับ ใส่ตาไปเลยครับ ได้ เบิ่งครับเบิ่งเอาลวด
การหายใจเลย แดดมันมันแดดซองไหมครับก็ต้องแบบ
แดด แดดก็มีอุปสรรคครับเป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งครับ
เนี่ยครับ ก็ต้องบังบังแดดไว้เพื่อที่ให้พี่น้องได้เห็นเห็นเห็ดได้ชัดไหมครับ
อยากให้เห็นชัดๆครับก็ต้องได้บังละครับถ้าว่าบังนี่มันสิแดดมันสิกบไปเลยไหมครับ
เนี่ยครับ
มาเบิ่งนี่บางอย่างนี่กำบักหลายนี่ไปโซ่อีกไง
นี่ครับเบิ้งครับผลงานครับผลงานที่ครับนี่ ไปครับ ให้กำลังใจบอกกอบๆก็ไปอันmadamkobไปเด้อครับ ไปครับหาอีกครับ
เอานี่ดิ อยู่นี่ดิมาเอาแม่นี่
นี่
<laughs> เอาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
มาเบิ้งครับมาเบิ้ง
เอาเบิ่ง สดๆเลยครับนี่ เพี่ยหาไม่ได้ครับ จะได้ลุกครับ
นี่รูปเลยไป
นี่ดิ
เห็นบ่พี่น้องไม่เห็นเลยนี่ แสงแยงเนาะ
ครับ นี่ดิ สองไข่สามไข่ครับ ยังเคลียร์ยังเห็นครับมันนี้มันใหญ่เลยไหม มันใหญ่ไปเลย
ครับ
หา
นี่ครับ
หาครับ
มาลุ้นครับมาลุ้นครับ
เห็นอยู่ป่ะครับ <laughs> มีดอกเดียวคอรอครับ แต่กระดอกงามยังอ่อนๆเลยครับนี่ ใส่ขาวๆเลยครับพอดีแซ่บครับ
ครับพอเขียนอีกแล้วครับ นี่ นี่นี่ครับดินเปียกๆนะครับ นี่ นี่ดิ
โอ้
นี่ นิดหน่อยครับอันนี้
ตาดีตัวนี้
มาครับ อืมเดี๋ยวนึงครับ นี่ครับ ดูนี่กับเมียนครับ นี่นี่ อุ้ยนี่นี่นี่ เห็นไหมครับดินเปียกๆนี่ หนึ่งครับ สอง
พี่อันหนึ่ง
สาม อู้นี่เมียนครับเมียนเลย นี่ นี่ครับ
พี่ทุ่งเทิงพี่กับแมนพี่ แล้วก็พี่
โอ้นี่นี่นี่ครับนี่ สาม
ได้เป็นกำแล้วครับ
นี่นี่แตกครับ เห็นไหมครับ พี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ
เริ่มหาง่ายแล้วครับนี่อันกับแม่นี่
นี่ครับ นี่ครับแม่นครับ โอ้
ข้างหลังนี่ ใต้มือนี่
นี่ครับอีกสองครับ
ปาด
ปาดครับ นี่
จุ่มเดียวครับ
จุ่มเดียวครับ ครับ มาน้ำเพลินอยู่ด้วยครับ นี่ครับเบิ่งครับยิงเลยครับ
ย่างถือกล้องน้ำหลังก็ได้ครับ
ครับ
อาศัยตาครับ
ครับใส่ตาเลย ไปครับเปลี่ยนกำลังใจให้ผมไม่ได้ครับ
อ่ะทำหน้าที่เฮา ตากล้องเขาไหม
ไปครับติดแต่กล้องตัวครับวันนี้
สิหาครับ
นี่ครับ ไอ้เพิ่นเห็นแล้วครับวันนี้ เอ้
ดินดินแตกคือกันครับ
อืมดินเตียงครับ
อันนี้อันนี้ออกมาแล้ว
ฟูเลยครับ
โผล่มาแล้วนี่แม่นครับ
สีดอก
ไป
นะครับ
อันนี้ก็ดินแตกอีกแล้วครับ นี่ดิ สังเกตปะครับผมว่าแมนได้นี่ ลุ้นน้ำกันครับ นาน แมนอีหลีครับ สองไข่บักใหญ่เลยครับ พี่อันนี้อันนี้พ่นแล้วครับ ซึ่งมีพ่นแล้ว พ่นครับ
มาเบิ่งครับพี่น้องผมสิให้เบิ่งอันนี้ครับ
มาเบิ่งครับเบิ่งเนี่ย โอ้เนี่ย
นี่ครับ ผมผมว่าแม่นก้อนหินครับ เบิ่งครับ
ตกใจมันจะไข่ไงครับเบิ่งเนี่ยพี่อันนี้ยังคักครับ
ว้า เห็ดด้วยครับอันนี้
เนี่ย ไข่บักใหญ่เลยครับ
ตาสะอ่อนบ่ครับ มามาเก็บเห็ดนำกันเด้อครับบัดนี้
โอ้ มามามาตั้งกล้องไว้มาเก็บเฮา
เป็นไดอ้ายดีใจดีใจแฮงครับเบิ่งหน้าอ้ายเพิ่นเลยครับ
ดีใจครับยิ้มออกเลยครับหน้าที่นี้
ครับไปตั้งกล้องก่อนครับบัดนี้
มาครับวันนี้ โอ้ตะสะอ่อนแห้งครับ นี่ครับ นี่ ครับ โอ้นี่ บ่ต้องเคลียร์เลยครับรถนี้เพราะว่า ฝนตกสะออกแล้ว นี่ นี่ครับมาเบิ่งทางล่างวันนี้โอ้อันนี้ไง คือหยังครับอันนี้ นี่นะครับ พี่น้องเคยเห็นไหมครับนี่ น้ำสะออกไหมเนาะอยู่ข้างอันนี้ครับ นะครับ คุณนะ ในดินก็มีครับ เบิ่งนะครับเบิ่งเลยเบิ่งเด้อ ทางในครับ นี่ไง ยับมาใกล้ๆครับมาเบิ่งใกล้ๆยับมาเบิ่งใกล้ๆครับนี่ละ เสร็จแล้วครับ ได้สองกำโอ้หล่นหล่นหล่น หล่นครับ หล่นนี่ครับเนี่ย อ่าครับใส่ตาเขา เอามา ใส่ตาครับ สวัสดีครับดอกหนึ่งหล่นครับ คุณนะ
นี่ครับ
ลืมกันครับ
บ่เห็นแต่ไอแรงนี่ครับบ่เห็นแต่มาดามนี่ครับนี่ครับ นี่
ใส่เลย
นี่
สูอยู่บ่
โอ้ยวัดกันเลยครับจังหวะนี้นี่กับแม่นนี่ครับนี่ มือเปล่าเลยครับดินอ่อน นี่สอง
มันเวียบหรอบ่
สามครับ บ่วีบหนังๆเต็มเลยครับ
สูอยู่บ่
เต็มเลยห้า หกครับ เจ็ดครับ
อ๋อ
เจ็ดดอกครับ
เดี๋ยวไล่ตัวนี้
นี่ บ่น้อยหนามาดามครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอีกมีอีกได้ อู้นี่น้อยๆครับนี่ นี่ นี่มาอีกมีมาอีกผมว่า
เอาทักที่ไปเคลียร์ดู
ผมว่าตรงนี้มาอีกได้ เห็นไหม
เบิดแล้ว
เบิดจอย
<laughs> นี่ดูขี้เคลียร์ของมันนี่ดู
เงียบเงียบ ตกใจ
ค่อยๆเคลียร์ดูบ่มีบ่
เบิดแล้วครับ นี่ มากับไอ้เพิ่นอยู่ครับ
โอเค
ตัวดากไอ้เพิ่นมานี่ละ ปะครับ หาอีกครับ
อ่ะเอากระตาไปใส่เลย
เห็นอีกแล้วนี่
เห็นอีกแล้ววะ
ดอกเดียวครับเมียนนี่ ดอกเดียวเลย โดดๆเลยครับ
อ๋อ
นี่
เอาไปก่อน
ครับเอาก่อนครับสายตาครับ
จึงได้สิมาสู่ลูกพี่เนาะ
นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ลงมาผ่านแล้วครับไอ้เพิ่นสิแบ่งเฮ็ดให้เมื่อแกงครับ มื้อนี้ก็ถือว่า ภารกิจสำเร็จแล้วครับสำหรับตากล้อง
เมื่อยวะ
ก็เมื่อยอยู่ครับบ่ เออก็เมื่อยอยู่ <laughs> แดดร้อนครับมื้อนี้
ไปมื้อหน้าจังพอกัน
ไปครับมื้อหน้าจึงพ้อกันใหม่ครับ
เอาลายบ่นี่ แกงหน่อยแกงใหญ่นี่
แกงใหญ่ๆหน่อย
ไปมื้อหน้า
ไปครับมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ
ไปครับ